วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมนักบินอวกาศนะคะ ปิดพัดลม เรามาดูความแรงของน้องกันนะคะ นี่
อันนี้ระดับไหนอะ
อันนี้ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3
โอ้ แรงอยู่ ใช้ดีไหมคะ
ใช้ดี
มันช่วยได้ไหม ช่วยให้หายร้อนไหมคะ
ช่วย หมุนได้ด้วย
เออ ความแรงก็โอเคอยู่ น่าจะดี เย็นไหมคะ
เย็น
คุ้มไหมได้ซื้อมาเนี่ย คุ้มไหม
คุ้ม
เพราะว่ามันอากาศตอนนี้มันร้อนมากค่ะ
นี่ เดี๋ยวจะปิดให้ดู
ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 นี่ช่วยได้ อากาศบ้านเรามันร้อนมาก
อันนี้คือไม่มีอะไร
แขวนไว้ที่ไหนคะ เวลาใช้ใช้ยังไงคะ
ระดับ 1 อันดับ 1 ระดับ 2
เอ้า ทำไมมันหดลง <laughs> ระดับ 2 ระดับ 3
ระดับ 3
เวลาใช้ใช้ยังไงคะ คล้องตรงไหนคะ เอาว่าสายเอาไว้ตรงไหน
นี่แหละจะสอน
เอา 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 เอา
อยากจะสอนวิธีคล้องสาย กว่าจะคล้องได้นานมากเลย
เอาคล้องคอเฉยๆก็พอค่ะ
โอเค
มันใช้ยังไง เออ เวลาเปิดแล้วมันจะเย็นไปที่ไหน
แบบนี้มันจะไม่โดนเพราะเราปรับมาทางนี้ อันนี้ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3
ผมปลิวไหม ไหนดูผมปลิวไหม ระดับ 3 เนี่ย โอเคไหม มันออกฝั่งเดียวใช่ไหม มันไม่มีสองฝั่งใช่ไหม ตามหลักมันต้องมีฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย มันก็จะขึ้นสองฝั่งแบบนี้ไหม
มันไม่มี มันมีแค่ฝั่งเดียวอยู่ครั้ง
นึกว่ามันจะได้สองฝั่ง ได้ฝั่งเดียวใช่ไหม ขึ้นตรงๆใช่ไหม โอเคไหมล่ะ การใช้งานโอเคไหม
ดี แต่ของหนูมันมีเสียงข้างในหนู
ถ้าเปิดแรงมั้งมันก็จะมีเสียง ถ้าเปิดเบามันก็จะไม่มีไหม
ฟัง
เพราะเปิดแรงเกินไปไง
เสียงใบพัด ใบพัด เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่ามันจะขึ้น มันจะเป่าไปถึงแค่ไหน เดี๋ยวถอดก่อนนะ เดี๋ยวเอาระดับ เริ่มจากระดับ 1 นะคะ ระดับ 1 จะสูงขึ้น ดูนะ
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนระดับสักทีคะ
ดูว่ามันจะสูงได้แค่ไหน ต่อมาระดับ 2 แม่จับพัดลมให้หน่อย
มองไม่เห็นละ สูงเกินไป เชื่อแล้วค่ะ มันสูงเกินไป
แค่นี้ มาระดับ 3
ระดับ 3 ก็ยืนขึ้นไปเลยค่ะ
แม่กดดิ
กดตรงไหนยังไม่เห็นที่กดเลย อ๋อ ประมาณ 1 เมตรแล้วตอนเนี้ย ความแรงของลมประมาณ 1 เมตร ความสูงของชมพู 127 น่าจะสูงได้ถึง 130 140 150 ได้ อ๋อ ความแรงถึง 150 ได้ เย็นไปถึง 150 ค่ะ โอเค
บาย
บายบาย
มันสูงมาก